กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวนภาพร เพ็ชร์จินดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยค่ะ ดิฉันมีเรื่องร้องเรียนหารือจำนวนมากเลยค่ะเนื่องจากว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนผ่านนางสาวปุณภัสสรเขตสองสาทรพรรคเสรีรวมไทยว่า ในซอยนาราธิวาสสิบเจ็ดเขตสาทรนะคะเดิมเขามีพื้นที่ค้าขายบริเวณตลาดนัดสนามฟุตบอลลานกีฬาข้างศูนย์เด็กเล็กสวนภูเขตสาทรปัจจุบันทางกทมไม่ได้ให้เข้าไปใช้นะคะส่วนอีกจุดหนึ่งเป็นจุดชุมชนสร้างสรรค์ใต้ทางด่วนเพลินจิตค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ทางเขาใช้พื้นที่ในการทำตลาดกันอยู่แต่ว่าพอได้รับ งบสสสมาเนี่ยเขาก็เอาไปทำศูนย์ชุมชนสร้างสรรค์แต่พอทำเสร็จก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อันใดหมดเงินฟรีๆสุดท้ายก็เป็นพื้นที่เสื่อมโทรม ดิฉันอยากจะปรึกษาท่านประธานว่าการจัดพื้นที่สาธารณะการจัดพื้นที่ฟุตบาททางเท้าและพื้นผิวจราจรให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ในภาวะที่ข้าวยากหมากแพงแบบนี้เศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้ดิฉันเห็นว่าเรื่องปากท้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดขอให้เจ้าหน้าที่รัฐทั่วประเทศโดยเฉพาะทางกทมนะคะที่เราได้ผู้ว่าข้าราชการคนใหม่มานะคะว่าให้เห็นอกเห็นใจประชาชนให้นำพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อื่นใดนำพื้นที่ส่วนกลางสาธารณะที่ว่างเปล่านั้นมาทำประโยชน์ทำพื้นที่ค้าขายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้เขาได้มี อาชีพในการที่จะค้าขายต่อไปนะคะเพราะเราก็ทราบดีว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยของประเทศเรามันสวนกับเศรษฐกิจที่มันฝืดเคืองดังนั้นอยากให้นโยบายรัฐและทุกหน่วยงานเนี่ย สร้างจิตสำนึกว่าข้าราชการน่ะควรจะแก้ปัญหาให้ประชาชนได้อย่างไรหลักการและเหตุผล ควรจะมีแต่ว่าควรที่จะมีข้อยกเว้นเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนได้มีลมหายใจต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ